อนุญาต
ไม่เป็นไรค่ะเอาไปกิน
พี่สุนครับ เดี๋ยว5 suspender อาจจะขออนุญาตตั้งแต่ 5 4 3 2 1เนาะไล่จาก
ได้
5 บ้างเนาะ
โอเค
โอเค แต่ว่าทุกท่านก็สามารถไป
ดีค่ะ จะได้มีเล็บ
ให้กำลังใจได้นะอุ้ยแอบเห็นเซ็ตแอบเห็นหน้าเซ็ตแล้วว่าดีมากนึกว่าอยู่แบบมาดีฟวิวแล้ววิวแล้ววิวแล้ว
อะไรอะ ลาชใช่ปะใช่ลาชปะ
นี่อะไร
มัลเบอรี่ไหม
มัลเบอรี่มัลเบอรี่
ไม่หนอน
ลองป้อนกันดิลองป้อนกันดิ
หนอนไหม
เป็นพี่นะเอานั่นน่ะ
พี่จ้างผมดิ
พี่จ้าง2 ล้านถามพี่พอไหมถามพี่ตังพอไหม
คุณมีเงินล้านหรือยัง
ยัง
ไปงานปึ๊บเรียบร้อยครับ
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วป่ะไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวายแค่ลองอยู่กับฉันเวลาที่เธอนั้นไม่
โอ้ยเริ่มแล้วแรงดีกว่าตอนแรก
นั่นก็คือการเฮ้ยยังอันนั้นยัง
ต้องหยิบซ่อมปักคอ
เฮ้ยเดี๋ยวรักกันแหละดูออกเลย